ทางไหนล่ะ โอ้ไปเลย
ไปแล้วนั่นฝั่งขวานั่น
เอาตัวไหน
เร็วฝั่งขวานั่น
ตัวไหนไป
ซ้ายก็ไปขวาก็ไปเอาสิเอาอันไหน
เอาตัวนี้
ให้ผมซอยบ่
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้น
ลากเบ็ดลงน้ำแล้ว
เร็ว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 
พระเจ้าจะได้มันลงน้ำแล้ว
นี่พี่น้องใหญ่สุดตั้งแต่ได้ตกมาพี่น้องโอ้รับขวัญเจ้าของมาเด้อขวัญเอ้ยมันหมานในมือนี่ โอ้พี่น้องมึงครับ พี่น้อง มือ เบิ่งมือพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เอาแนวพาพี่พ่อน้องมาตกปลาอีกแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นไม้ธรรมชาติครับพี่น้องหนองบานอลือครับ นะครับมองนี้จะเป็นไม้แบบ จอกแหนพี่น้องมาร่วมกันครับ แล้วก็จะมีส่งว่างน้อยๆพี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวพาพี่พ่อน้องมาเอาเหยื่อกันครับ คือเก่าพี่น้องครับ ใส่ปลาทูครับผม วิธีการก็คือเราต้องหาแง่งแบบนี้พี่น้อง นะครับถือแง่งมาแล้วก็ ใส่ปลาทูครับเทใส่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง หาเสือกมัดครับ เสือกมัดแบบนี้เลยครับ โอ้พี่น้อง เดี๋ยวสิแบ่งไว้ ตกปลาคอนะครับ อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวสับ อ้อยเหยื่อก่อนพี่น้อง เหน็บคือเก่าพี่น้องครับ เป็น สีโครงไก่ครับพี่น้องนะครับสีเป็นเหยื่ออ้อยครับ สำหรับตัวตกก็คือเก่าพี่น้องนะครับก็สิเป็น อกไก่นะครับ เหยื่อสดก็จะเป็นอกไก่คือเก่าพี่น้องนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวสิอ้อยเหยื่อก่อนพี่น้อง ครับระหว่างนี้ผม อ้อยเหยื่อใส่ปลาทูแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้สิเป็น สีอ้อยเหยื่อผสมเลือดนะครับสิให้มันกินเลย นะครับ ระหว่างที่โยนลงพี่น้องนะว่ามีตัวมาบอนใส่แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง หากว่าใส่บ่ค่อยใหญ่ นะครับอ่ะเดี๋ยวสิ โยนเหยื่ออ้อยก่อนครับให้มันกินก่อน นี่ก็แยกสองถุงนะพี่น้องถุงหลอนเฮา ตีไข่ใส่น้ำครับ ไข่ไก่พี่น้อง ตีมันอีกคน เอาคนให้มันเข้ากันกันครับ แบ่งเป็นสองถุงพี่น้อง เอาละเรียบร้อย ขาดตัวใดก็คือเลือดครับพี่น้อง นี่ครับถุงใหญ่เพียว นี่ครับ ใส่เลือดใส่เลือดขาเลือดว่าใดครับตกชะโดนี่ ต้องมีข้าวๆครับ ต้องสิเขาดี ใส่กันพี่น้อง ใส่คุใส่คุก่อน ดู เข้มข้นให้พี่น้องเลือด นี่ครับเรียบร้อยพี่น้อง มัดให้แน่นเลยครับอันนี้ มัดให้แน่นมัดให้แน่น เขย่าเขย่า เดี๋ยวเราถุงหนึง กีฬาแล้ว โอ้ยคายพี่น้อง คายก็รุดครับนี่ เอาพี่น้องพี่น้องขั้นไปเลยพี่น้อง ไปเลยพี่น้องไปแล้ว ไปยังเร็วเลยครับพี่น้อง โอ้ อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ โอ้ย พี่น้อง เอาไปไกลเลย ตั้งยังไงนี่ เฮ้ย บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง เอาพี่น้อง นี่ครับ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง นะครับ น่าสิใส่โลแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เป็นแต้มที่สองครับพี่น้อง นี่ครับ มันๆ แล้วครับพี่น้องผม เอาพี่น้อง พี่น้อง คันพูนพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง สายออกแล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 เอา เอา ไป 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 โอ้ ไปครับพี่น้อง โอ้ย ปึ๊บ ใช่พี่น้อง ใช่ เอา คันนี้ก็เอาพี่น้อง คันนี้ คันนี้ พี่น้อง คันนี้ คันนี้ คันนี้ไปแล้วครับ ยังคาอยู่บ่ โอ้ย เอาไปอยู่พี่น้อง ไป ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปค่อยๆ มาโตบ่ใหญ่อยู่เด้อนี่ เอา ซื้อลงทองเลยครับพี่น้อง ไปไกลเลยครับ เอา ไปบ่ คายแล้วบ่ พี่น้อง อยู่ อยู่ พี่น้อง อยู่ พี่น้อง อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ พี่น้อง โอ้ มีใส่อยู่พี่น้อง มีใส่อยู่ครับ เอา พี่น้อง อยู่ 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 โอ้ มีใส่อยู่พี่น้อง โอ้ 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 ใส่สามอยู่พี่น้อง ใส่สามอยู่ครับ โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว โอ้ พันกันหมดแล้วพี่น้อง พันกันหมดแล้ว โอ้ โอ้ พี่น้อง อยู่ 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 เอา โอ้ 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 เรียบร้อยครับพี่น้องผม นี่ครับพี่น้อง เออ โอ้ หลักทะเลครับพี่น้อง อันนี้ครับ ใส่สามแน่นอนพี่น้อง ใส่นี่นะครับ อ้วนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ปลดก่อน ปลดก่อน เดี๋ยว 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 โอ้ สายที่อีขาดเลย เอ้า มาแล้ว อ้วนมาแล้ว นี่ครับพี่น้องผม แต้มที่สามครับผม เออ เบ็ดพันกันหมดแล้วพี่น้อง เอา ลุ้นกันต่อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาหอดไม้ใหม่เลยพี่น้อง นะครับ นี่ มาเล่นกับเซียนปลาสะพี่น้องนะครับนี่ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้ก็สามหลังครับพอดีเป็นพอเพิ่น นะครับเพิ่นอ้อยเหยื่อให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับเจ้าของก็โยนเบ็ดสามหลังเลยพี่น้องอ่ะ หลุดน้ำกันพี่น้อง เอาพี่น้องพี่น้องเซียนปลาสะของเพิ่นเอาแล้วพี่น้อง
ไปเดี๋ยวพี่น้องหลังนี้ออกไปก่อน
นั่นพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเพิ่นไปแล้วครับโอ้มาหมู่นึงพี่น้องไปแล้วครับเพิ่นพุ่นตีลังกาอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องลุ้นน้ำกันครับโอ้ผมมาแป๊บหนึ่งเองพี่น้องเอา
บ่ทันเอา
โอ้ ยบ่ทันพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ทันครับ เสียดายแห้งครับพี่น้อง
ทันอยู่ทันอยู่แต่ว่าลอกหัก
ยังอยู่บ่
ลุดแล้วลุดแล้ว
หลุดแล้วบ่ โอ้หลุดพี่น้อง
ขาลอกหักขาลอกหัก
ขาหลอกหัก
เว้ยเย้าออกตัวทัดได้ยังไอ้เขา
โอ้ พี่น้องเซียนภาษาขาหลอกหักอาการคือผม คลิปที่แล้วพี่น้องหักสามตัวครับ หลอกสามตัวพังทั้งสามเลยพี่น้อง
บ้าพลังหลายโพดเด้
โอ้ เอาพี่น้องลุ้นกันต่อครับบ่สีคือบ่ครับสำหรับไม้ ไม้พี่น้องมื้อนี้มาเล่นกับเซียนภาษาเมืองเสือเพิ่นพี่น้อง นี่ เอาพี่น้องลากแล้วพี่น้องลากแล้วครับ อุ้ยผมเป็นตัวน้อยๆที่บ่อนหนึ่งบ่พี่น้องเอ้ย ผมว่าสิเป็นตัวนั้นแหละผมว่า เอาไปลูกไป รุ่นนี้เป็นปลาคอเด้อลูกเด้อ มันเป็นครูเป็นครู ไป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  โอ้ยไปสายๆที
บ่แหน่เป็นตะกอเด้ สาๆ
ใช่ บ่เนี่ย ปวด ตัวนั้นบ่ อากาศตรงนั้น
ย้อนเขามาหนีดิ
มันไปอยู่ไปอยู่ โอ้ใช่เลย
ไปแล้วนั่นฝั่งขวานั่น
เอาตัวไหน
เร็วฝั่งขวานั่น
ตัวไหนไป
ใส่กับไปขวากับไปเอาเสียเอาอันไหน
เอาตัวนี้
ให้ผมซอยบ่
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเร็ว
มันสิลากเบ็ดลงน้ำแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วจะเร็ว
พระเจ้าจะได้มันลงน้ำแล้ว โอ้จะได้ผมบ่ได้เปิดกล้องมันลากเบ็ดมันลงน้ำครับพี่น้อง
โอ้
บ่อยู่ซ้ำ
ขั้นนี้ก็บ่ได้ ใส่เราอยู่ใส่เราวันนี้
ให้อีกขั้นหนึ่งที่ลากเลยครับ
ตัวนี้ตกน้ำบุญ
เอ้าไอ้ขั้นที่จมน้ำ
บ่ให้เจ้าเอาน้ำในน้ำบ่เอา ไปสอดไปแล้วนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ม
เดี๋ยวเด้อ
เอาเบ็ดตีหลากเอา
บ่ ต้องลงมันบ่
เบ็ดใส่เหยื่อไอ้ใส่ตะขอ ตีหลากเอาก่อน
อู้ ปลายังคือคักแต่
พี่น้องครับป้าเพิ่นเขาสองหลังพร้อมกัน หลังแรกเพิ่นเขามาปุ๊บแล้วเพิ่นปิดหน้าลอกไว้แล้วเราเพิ่นว่างไว้ครับเพิ่นหลงเข้าเพิ่นไปงัดอีกตัวที่สอง ผลปรากฏว่าเรียบร้อยแล้วครับจมแล้วตอนนี้หาย
อู้
งมหากันอันตรายแล้วหามันพันขาแข้งพันขา บ่ได้หามันเกาะแถวนี้ ใส่ตะขอเป็นพวงๆเลยแล้วก็ใส่ตะกั่วทวง แล้วก็โยน ตอนนี้เบ็ดหายครับพี่น้อง <laughs> ใส่นาสิพอสมควรแล้วจะสามารถลากเบ็ดลงไปได้นะครับ
มีตะกัวปะ
มีเอาตะกั่วผม
ก็หลุดแล้วบ่
ของท่านไทยได้บ่
ได้
ไอตอนมันหลักลงน้ำนะ
แม่น
โอเคโอ้ยช็อตเด็ด
นี่มันใช่คันมันบ่นี่
ช็อตเด็ดประจำวันเลย
นี่คันมันอยู่ดิ
ไหน เห็นบ่เออนั่นดิเห็นอยู่นั่นลงเลยเดี๋ยวมันสิลากไป
มันหลุดแล้วมั้ง
เห็นด่ามมันอยู่ครับเห็นด่ามมันอยู่ครับพี่น้อง ลงแล้ว <laughs> ยางห้าครับพี่น้อง ได้ป้าวะนั่น
บ่
แล้วมันหนักอีหยังง่าไหม
ไม่
ดีนะมันคายก่อนเนาะ
เออ บ่ทันคือสิสุดพูดเลยเนาะ
แต่มันกินค่าข้อนี่งานเขาเลย หรือว่าเผลอใดทั้งโต้ใดทั้งใหม่มากว่า
ติดไม้
ไปตั้งไกล
หลากใหม่มานำเลย โอ้
อู้พุ่น
ยังอยู่พุ่น
ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห
อู้แต่ติดนี่วะ โอ้เรียบร้อยเลย
อ๋อมันติดยออ่อมไปแม่นบ่
แม่น
โอ้ใส่บางใหญ่เลยครับสมพ่อมันหลากเบ็ดเพิ่นไปครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามึงนี่ย่างผ่านได้
บ่
ครับเพิ่นบอกว่าบ่เลิก เอามีดลงไปนำ
เอาเลยบ่ ฮะ
เอามีดติดลงไปนำ หามันของสิได้ปาด
ฮะ ถือนี่นะ
สายบักใหญ่เลย
ยังไปทางไหนนี่บ่
ครับยางตรงไปเลย สุดยอดครับพี่น้อง มองนี้มันมีเหาะครับ ป้าลากผ่านเหาะออกไปฝุ่น
ลุดแล้ว
รุดแล้วบ่
เออ ดึงเลย ตึกตึกตึกวงหนึ่งเรียบร้อยเลย
เอาปล่อยมา
ยัง เอาดึงเลยเลย นี่ป้านี่ป้า อยู่
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดใส่ไงเพื่อนนี่
อยู่
เออ
อย่าย่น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 
โอ้โห สมพ่อที่มันหลากเบ็ดลงน้ำครับพี่น้อง ใส่ซีโร่
สำคัญปะ
ยอดเกือบพวกไงแม่จะได้ เด้อ เอาไหม โอ้สุดยอดของเพื่อนอีหลีครับ เอามาไหม
โอ้ลงทุนเลยพี่ ลงทุนคักเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเพื่อน สมพ่อเนี่ยมันหลากเบ็ดลงน้ำได้ครับโอ้มันแกผมจะสิตกน้ำ
อ๋อที่ถูก พี่น้องเอ้ย
โอ้ยพ่อได้แบกขึ้นครับพี่น้อง
มึงอยู่ เด็ดเด็ดเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
พี่น้องผม นี่ครับ เดี๋ยวลงทุนเปียกครับเปียกบ่เปียกใครหำบ่ได้พี่น้อง
ยอดสุดยอดของเพื่อนดี
มันสิเข้าอยู่ว่าหมดแล้ว นี่พี่น้องใกล้ๆนี่ไปเลยพี่น้องเอาไปแล้วไปแล้ว เอาพี่น้อง เอา พี่น้องไปแล้วจะได้ให้บ่
ใช่
ยัง
ผมบ่ได้
เอา
ผมทางงัดเลย
รุ่นของผมรุ่นของผมพี่น้อง นี่ก็ต้องเอา ยังหนึ่งบ่ใส่เอาเลยพี่น้องเอาเด้อตัวหน่อยนะครับ
เอาเลย โอ้ โหบ่หน่อยเด้อ
โอ้
เห็นแล้วเหมือนปลาคอเลยขาวๆบ่แมน
ใส่อยู่พี่น้อง ปลาคอปลาคอ
แมนบ่ปลาคอ
โอ้ยมันเด้อ
โอ้มันคือหมานแต่พี่น้องได้ปลาคอ
โอ้ยพี่น้องได้ปลาคอแล้วครับพี่น้อง
โอ้
โอ้นี่ครับ
ย
โอ้เป้าหมายของการตกปลานี่พี่น้องมือนี่นี่ครับ
โอ้บ่ได้ปลาคอใหญ่
เรียบร้อยครับพี่น้อง
เมื่อพี่น้องโอ้ย
โอ้ นี่ครับหมาแล้วพี่น้องปลาคอครับปลาคอใหญ่ เอาพี่น้องครับสีมือบ้านแล้วพี่น้องนะครับเก็บของเรียบร้อยครับ โอ้ เดี๋ยวสิสรุปผลให้พี่ให้น้องเบิ่งครับมื้อนี้ นะครับโอ้ได้หลายคักอีกแล้วนะครับมื้อนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวลาพี่น้องสำนีก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทางไหนอีกเดี๋ยวสิแจ้งให้พี่ให้น้องทราบเด้อ โอ้ ตกแบบนี้พี่น้องเอ้ย นะครับเดี๋ยวสิเห็นว่าป้านี่บ่ได้เลี้ยงเลยพี่น้องป้าธรรมชาติดีๆครับ หลายคักหลายแน่นะครับสำหรับห้วยบ้านอลึ นะครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสำหรับการตกปลามื้อนี้ นะครับเดี๋ยวนับน้ำกันพี่น้อง พูนใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ครับ1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แต้มที่ 11 ครับพี่น้อง เป็นปลาค่อครับ นี่ 12 13 พี่น้อง เออ ใส่ครับ 14 พี่น้อง เออ นี่ครับ 15 แต้มพี่น้องนะครับ นี่ครับ แล้วก็แจกพี่แจกน้องเขาอีกสี่โตแล้วครับ แจกไปแล้วนะครับ บ่ทันสรุปผลให้พี่น้องนะครับ ทั้งหมดรวมก็คือ 19 แต้มพี่น้องนะครับ สำหรับการตกปลามื้อนี้นะครับ คลิปหน้าเอาซูแนวสิพาพี่พาน้องไปใส่นะครับ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ